สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Jspro อีกแล้วนะคะ และนี่ค่ะเรนจะพามาดูผลงานการติดตั้งนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้ารถ Haval Jolion นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำอะไรได้บ้างค่ะ
Strawberry on my lips,
นี่
fingertips.
อันนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดข้างคนขับนะคะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะคะ ก็จะมีไฟสีส้มแบบนี้ติดขึ้นมานะคะ สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดค่ะ
Every day's a good
อ่ะฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ
lazy Sunday afternoon.
โอเค และนี่นะคะก็จะเป็นผลงานการติดตั้งของช่างที่ร้านนะคะ เก็บสายไฟนะคะ ได้เรียบร้อยสวยงามมาก โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นปุ่มปิดตรงฝาท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มตรงรุ่นเลยนะคะ และที่สำคัญก็จะมีระบบกันหนีบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรนจะมาเทสให้ดู
Cause we got the sunshine by the
อ่า ฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่เจ็บเลย เดี๋ยวปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็จะปิดลงไปนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบ soft close นะคะ โอเค แล้วก็ที่ปุ่มเปิดตัวของรถอันเดิมนะคะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องดึงหรือกระชากนะคะ แค่กดลงไปแบบนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ย ตัวรีโมทนะคะ ก็จะใช้เป็นรีโมทเดิมไม่มีการดัดแปลงนะคะ กดไปที่ปุ่มเปิดฝาท้ายเดิมเลยนะคะ กดแช่ลงไปแบบนี้ และฝาท้ายก็จะปิดลงมาแบบนี้เลย
Crack open bottles on and on and
ปิดลงไปนิ่มๆเบามาก โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็จะมี safety เหมือนกันก็คือสามารถนะคะใช้ได้ตอนที่รถดับสนิทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเรนจะมาเปิดให้ดูนะคะ
Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze.
อ่ะ สั่งงานไวมากค่ะ และฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ สะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเลนก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจฝาท้ายดีๆแบบนี้นะคะ ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ที่เพจ Jspro นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ ที ทู เอ็ม Auto Shop by Jspro นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
The hot life, bring the right vibes and the tan lines. Keep the free.